ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำเกี่ยวกับเรือรบ Crucero HMS Edinburgh ของกองทัพเรืออังกฤษที่ถูกจมลงในทะเล Barents ในสไตล์เล่าเรื่องสารคดีเพื่อให้เข้ากับคอนเทนต์ Alerto Jet at Missile ของคุณครับ เรือรบที่ชื่อว่า HMS Edinburgh แห่งราชนาวีอังกฤษถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังทางทะเลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องราวของมันไม่ใช่เพียงแค่การเดินเรือธรรมดา แต่เป็นตำนานแห่งการต่อสู้ความสูญเสียและสมบัติอันมหาศาลที่ถูกจมลงไปพร้อมกับเรือกลางท้องทะเล Barents อันหนาวเหน็บ จุดเริ่มต้นของ HMS Edinburgh ย้อนกลับไปเมื่อปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เรือรบลำนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมกำลังของราชนาวีอังกฤษในช่วงเวลาที่ทวีปยุโรปกำลังเข้าสู่สงครามขนาดใหญ่ ตัวเรือเป็นประเภทครูซเซอร์ขนาดหนักมีระบบอาวุธและเกราะที่ทันสมัยในยุคนั้น พร้อมสำหรับการรบทั้งในทะเลเหนือและภารกิจคุ้มกันขบวนเรือสินค้า เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้น HMS Edinburgh ถูกส่งไปประจำการในเส้นทางอาร์กติก หน้าที่หลักคือการคุ้มกันเรือสินค้าพันธมิตรที่ส่งเสบียงและอาวุธไปยังสหภาพโซเวียต ผ่านเส้นทางอันตรายในมหาสมุทรอาร์กติกที่เต็มไปด้วยเรือดำน้ำยูโบ๊ทและเครื่องบินของนาซีเยอรมนี เส้นทางนี้ถูกขนานนามว่า เส้นทางแห่งความตาย เพราะอุณหภูมิต่ำสุดขั้วพายุหิมะและศัตรูที่ซุ่มโจมตีอยู่ตลอดเวลา แต่ HMS Edinburgh ก็ยังยืนหยัดในภารกิจนำขบวนเรือพาณิชย์จำนวนมากฝ่าอันตรายไปยังโซเวียตสำเร็จ แต่ในเดือนเมษายนคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เหตุการณ์ที่เปลี่ยนชะตาของเรือลำนี้ก็มาถึง ระหว่างที่เอดินบูร์กกำลังปฏิบัติภารกิจมันถูกโจมตีโดยตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำเยอรมันยูโบ๊ทการระเบิดทำให้เรือเสียหายอย่างรุนแรง ถึงแม้ลูกเรือพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่เอดินบูร์กก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือเอดินบูร์กไม่ได้บรรทุกเพียงแค่กำลังพลและอาวุธ แต่มันยังบรรทุกทองคำจำนวนกว่า ห้าจุดห้า ตันที่สหภาพโซเวียตส่งให้สหราชอาณาจักรเพื่อชำระหนี้สงคราม ทองคำนั้นถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของลึกใต้ท้องเรือ เมื่อเรือกำลังจะจมเหตุผลด้านความปลอดภัยบังคับให้กัปตันและลูกเรือจำต้องสละเรือ ทองคำมหาศาลจึงถูกกลืนหายไปกับคลื่นทะเลอาร์กติกที่หนาวเหน็บ กองทัพเรืออังกฤษพยายามปกป้องความลับเรื่องทองคำอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้ศัตรูหรือผู้ใดล่วงรู้ แต่เรื่องราวก็ค่อยๆแพร่กระจายออกไปกลายเป็นตำนาน เรือทองคำที่จมอยู่ใน Barents ซี เวลาผ่านไปหลายสิบปีหลังสงครามสิ้นสุดลงบริษัทกู้เรือเอกชนร่วมกับกองทัพเรืออังกฤษพยายามค้นหาและกู้สมบัติที่สูญหายไป การปฏิบัติการในปีค สอศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถือเป็นภารกิจที่อันตรายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การดำน้ำเชิงพาณิชย์ เพราะต้องทำงานในน่านน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง คลื่นลมแรงและความลึกมหาศาล นักดำน้ำและทีมงานสามารถกู้ทองคำกลับมาได้เกือบทั้งหมด ท่ามกลางความยากลำบากและความเสี่ยงต่อชีวิต เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำให้ เอช เอ็ม เอส Edinburgh กลายเป็นตำนานแห่งทั้งสงครามและสมบัติ ในปัจจุบันซากของเรือลำนี้ยังคงนอนสงบอยู่ใต้ท้องทะเล Barents ไม่เพียงเป็นอนุสรณ์แห่งสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ยังเป็นสุสานของเหล่าทหารเรือที่พลีชีพในหน้าที่ นักประวัติศาสตร์และนักดำน้ำต่างเคารพสถานที่นี้เสมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และเป็นเกียรติแก่ผู้เสียสละ เรื่องราวของ เอช เอ็ม เอส Edinburgh ไม่ได้เป็นเพียงแค่การจมของเรือรบลำหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนแห่งสงครามความเสียสละและความจริงที่ว่าแม้ทองคำจะมีมูลค่ามหาศาลแต่ชีวิตของเหล่าทหารที่สูญเสียไปนั้นมีค่ามากกว่าทุกสิ่ง ทุกครั้งที่เรามองย้อนกลับไปยัง เอช เอ็ม เอส Edinburgh เราจะเห็นทั้งความยิ่งใหญ่ความสูญเสียและบทเรียนที่โลกไม่ควรลืม นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Crucero เอช เอ็ม เอส Edinburgh ที่จมในทะเล Barents ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ผสานทั้งสงคราม สมบัติและประวัติศาสตร์อันขมขื่นของมนุษยชาติ คุณต้องการให้ผมเขียนต่อ Title Description Hashtag Keyword และแท็กแบบที่คุณเคยขอสำหรับวิดีโอ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ด้วยไหมครับ?